สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนน้องตุ๊กก็จะมากินส้มนะคะ ทุกคน เຊິ່ງเพิ่นสิมาตำໝາກຍົມ ແມ່ ตำໝາກຍົມใส่ໝາກຫຳມີ ส้มໝາກມ່ວง วันนี้จะกินแนวส้มๆ แล้วก็อากาศมันก็แบบแปรปรวนแດ່ໜ້ອຍໜຶ່ง ຊິแดดก็บ่แดด มันสิแบบมืด มืด เบิ่งบรรยากาศ อันนี้น้องตุ๊กกลับมาจากโรงเรียนละ แลงออกงานเนาะ ออกงานเฮาก็เลยแต่งตัวธรรมดา บรรยากาศ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ งามบ่แม่ งามเนาะ
คือเป็น
สะท้อนเลย แจ้งบ่ แจ้งเนาะ ໝາກຫຳມີ ໝາກຫຳມີก็เป็นคนไทยเอิ้นหมากอะไร ໝາກຍົມ ໝາກຍົມ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวให้เพิ่นเลยทุกคน เพราะว่าเพิ่นเอิ้น คือໝາກຫຳມີเนาะทุกคน โอ้ย บ่แม่น โอ้ย เว้าผิดต่อ เว้าผิดต่อ อันนี้คือตีนไทเกอร์ <laughs> อันนี้พี่เนาะ คือໝາກຫຳມີ นี่ หำมีทุกคน อาจจะเอาไปให้สาวเหียม ซึ่งเฮือนสาวเหียมอยู่พุ้นเนาะ อยากจะใช้ทั้งกลุ่ม เบิ่งสิว ทุกคน สิวมาสู้ แต่น้องตุ๊กบ่อยากบีบมัน บีบแล้วเสีย บีบแล้วสิ ย่านมันเป็นฮอยเลย นี่ เฮือนเฮาก็อยู่อ้อมแอ้มกันทุกคน อันนี้ก็เป็นเฮือนสาวปี ต่อหน้าเฮือนสาวปีก็เป็นเฮือนน้องตุ๊กเนาะ อันนี้จะเป็นเฮือนน้องน้ำพริกนะคะ จะใช้ทั้งกลุ่มโลกา ตัวข้าจะยอม นี่ อันนี้แม่มาร แม่มารที่ตำให้กิน อยากแฮงบ่
มีผู้ใดมาซอยเฮามีเสื้อให้ซอย
มา มีมาจับกล้องให้แน่ เออ ยืนนั่นแหละดีแล้ว
ได้เลย
นี่ทุกคน ตำ ตำซะเลย ใส่ซะเลย
เออ ใส่ใส่คุก
แม่ก็ยากเนาะ จะยากให้เพื่อนเป็นแม่มารกันแท้เนาะ
แม่เลย น้ำพริกก็ยังว่า สรุปเลยแม่ว่าหรือว่าตะคูน คูนแล้วไปก้นส่งมาตลอด
โอ้ย เนาะ ต้องแต่งสไตล์เนาะ จะเผา เมื่อกี้อะเด้อ คือเฮ็ดแต่งว่าเดียว
ผู้นะ ฟ้าแต่งกินเฮาผู้ว่าได้มาใส่กูตำมังโยมยังสิมาบอกกูแต่งน้ำแจ่วอีกบ่มีอันนั้นบ่มีน้ำตาลบ่มีข้าวคั่ว น้ำตาลน้อยเดียวสิแซ่บดอก
สปีจะแตกแล้วสปีเครื่องเสงี่ยมบ่ครบ ฮะ น้ำตาลบ่มี
อ้าวมีจนกินแล้ว ซื้อมะม่วงแท้มีจนกินส้มมะม่วงแล้วละ แล้ว
เอางองกีนี่มะม่วงน้อยๆน่ะ
อืม
โอ้ยอยู่เสือ
ยามาขาย
โลไปเลยละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไว้ โอ้ อันนี้ก็ใส่ว่ะ
แจ่วมะม่วงอีกก็สิขายออกยังตำ
กินอย่างใดกินอย่างหนึ่งก็บ่ได้ดอกกินสองอย่าง มื้ออื่นซ่าสวะ
จะไว้กินมื้ออื่นซะ กินยังบ่ขี้คร้านพอ
บ่ โอ้มีเสนียงที่เขาอยู่ ตามซะเลย ตามให้ทุกคนเบิ่ง
รอดแล้ว
รอแล้ว นี่ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ หมักยม
น้ำพริกกับบ่กินข้าว
บ่มักกินข้าวน้ำพริกนะ บ่มีผู้เดียวกินข้าว อิ่มละ ป้าตำบ่ไกลไล่เนาะ
เดี๋ยวตำแรกอาจังปรุงเครื่อง
ซอสซิหมดเนาะ
บ่ตำหมดเนาะ กินบ่หมดดอกมะม่วงเด้อ
มังยมบ่ฮู้ว่าคนไทยเอิ้นว่าอิหยังบ่ จักแหละ คนไทยเรียกว่าอะไรฮะ อืม
อืม จางเด้
เอาปลาแดกใส่แล้ววะยังเนาะ ได้ แหละเสาเหียมไล่
อัน
อันนี้แม่ต้มบอนให้หมู่เพิ่นเลี้ยงหมู่ บอนนี้ก็ไปเอาตามแคมห้วย FC ก็ถามมาอยู่ว่าบอนนี่เป็นกินบ่ก็เป็นคือกันทุกคนแต่ว่าเฮาสิกินดิบอีสิบ่ได้เฮาต้องเอาไปเฮ็ดโอดเนาะ ไปเฮ็ดให้มันแห้งๆแห้งๆมันนะทุกคนแล้วเอามานึ่งนะมาตำแจ่วอุ้ย แจ่วโอดนี่โคตรแซ่บเลยทุกคนกินกับอีหยังก็แซ่บกินบายข้าวฮ้อนๆนี่แซ่บ อันนี้ก็คนก็กินได้หมูก็กินได้เนาะสัตว์ก็กินได้เนาะว่าแต่กิน นี่แล้วก็อู้อันนี้ไปเอาอยู่แคมห้วยแม่นบ่ แคมห้วยนี่สิหลายๆทุกคนบอนนี่อันนี้เป็นบอนขันเนาะ
เก็บผักในตู้เอาบอนเลย
เก็บผักแล้วก็เอาบอนมาพร้อมเนาะนี่แม่ตู้เพิ่นไปเก็บผัก
ผักก็เป็นตาแซ่บแท้ว่า
เออว้าแต่แซ่บเนาะ อันนี้เป็นผักบอนน้ำเนาะทุกคนนี่ผักบอนน้ำกับผักกูดแดงไอ้ซุปแซ่บเนาะ แซ่บสวยอะ คือปลาแดกที่เราจะใส่นะมันต้องมีหนอนเยอะๆอย่างนี้แหละถึงจะอร่อย หนอนเยอะๆอย่างนี้แหละทุกคน อ่ะตักใส่เลยฮะ ตองนะบอ
ซอกเลย
มาเอาใส่ ตักใส่เลย อย่าเอาหนอนมาลงนะเวลาน้องตุ๊กกินแก่บดแล้วว่ากินตำบักหุ่งสักอย่างน้องตุ๊กยำเอานอนแล้วน้องตุ๊กว่าคือแซ่บแท้อันนี้นะ ยำแบบกินแบบหอมตึ้งเลยนะ ขออนุญาตใครที่กำลังกินข้าวแล้วดูคลิปนี้อยู่นะคะนี่นอนเยอะๆเยอะๆนี่แหละแซ่บ ก็มีหมักหลอดแต่ว่าเราบ่ได้แต่งแจ่วกินหมักหลอด
อีสานนี่โอ้ยเห็นหยังต้องเฮ็ดปลาแดก
สุดยอดแล้วเนาะเอ้ย ไผอยากกินแด่ข่อยก็อยากคือกันนี่
ไทยสดบางคนก็กินคือกันปลาแดก
แม่น สไลด์กับอีสานแหละกินเนาะ
ปลาแดกมันเป็น ของกินที่ว่าเราใส่ปรุงอาหารประเภทใดต้องใส่ปลาแดกมันก็ต้องแซ่บโลด แม่น ขาดปลาแดกบ่ได้
อ่ะตำเลยเจ้าอุ้ยมันมีอย่าง ตำ นี่ก็คือตำบักหุ่งอยู่แล้วทุกคนต่างแต่ยังใส่มังนาว <laughs> ใส่มังนาวนี่สุดยอดเลยแล้ว อ๋อ
ใส่
เนี่ยเขาก็ใส่นั่นนะ เอ็ดกินเอ็ดไอ้ตัว
แกงไปเลย เอาบ่วงมาซิมเลย
ซิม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  เป็นไงบ้างสาวเหียม มาตุกซิมทุกคน ปลาแดกได้ใจขนาดเลย ปลาแดกพอแล้ว ตึงนอนได้แล้ว พอดีละ แซ่บ สิบนี้มันต้องสิบนี้วันที่2แซ่บ
เลย
มา ได้แล้วเนาะ แล้ว แต่ก็ต้องซิมอีกนะ แซ่บ แต่ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวซาซะมันตรงนี้ เย้ายวนใจเลยนะสิ ไปกินกับมาสักเหี่ยม ไป ไปทุกคน
แม่ว่าเอามา
จะจับมือเขาไปจับวันนี้ไปหาพวกคน ไป
บ่วงจากการละไป
ซองการตัวนี้นะ ผีเขากินได้กินแซ่บๆพี่นะ
อ้าว พ่อว่าหวะ
กำลังนำไปหาคนนั่งรอกินนะคะ ท่านผู้มีเกิบทุกท่าน <laughs> ท่านผู้มี
กูแต่งแก้วกูกิน
<laughs> เอาม่วงหันอีกได้ไม่ได้ค่ะของเรา
จนว่ากินยกนึงละ
อู้นี่
ตำหมดอยู่บ่มัน
บ่หมดเด้อ แจ่วกินกับอันนั้น
มันบ่เบิดโคก
บ่เบิดโคกอ่ะโคกน้อยเนาะ
อันนี้มะม่วงแม่จำปีซื้อมาโลเท่าไหร่วะคือว่าแพง 18เอ้ยย่าค่ายแม่นบ่
มีเท้าทรงดังมันยับเข้าได้ไหมข้างนะ แม่ว่า
อืม
ทางดักนะ
แต่แซ่บคัก
มา
คนป๊อดกิน แต่แซ่บ กิ๊กใส่
แต่งกินเธอเจ้าเธอนายอยู่คุณไปแต่งกินอยู่ กูกินก็ได้กูให้เป็นผู้ไปชอบมาวันนี้ก็ได้นี่ก็ได้ เขากินหมดแล้วดิ
บุบบับบุบบับมันเร็วมากเลย
เป็นอยู่เยาวชน ที่ตามไปให้ผู้เดียวกินนี่ ไหนมาให้กินส้มม่วงแล้ว
อืม
เขาจะจิบทองเนาะ
เอ้า ต้องฟัง
ยากแม่
มาก
เหือนละบุยานพี่
นี่ยังว่ายาน
ยานออกเหือนยานขึ้นขันได เออจบ ไม่ขึ้นขันไดอีฮะกูได้ขึ้นขันได พอได้แต่ว่า ขึ้นได้
เอาหนึ่ง
น้ำ
คันที่ทราบมันจ้าไปเลย
มาพริก
มา
จอกหนึ่ง
เนาะ
ยกตุ๊บ
อ้าวกะกันนั้นแหละจังคอยว่าบ่ตำเบิด
มี
ไล่อันไล่ยาง
ป่ะขึ้นขันไดมามองมึงเห็นอยู่
ยามเลยน้องกินข้าวแล้ว
สิไปค่ายสิเด้อ เออบ่แม่น
เดี๋ยวเนาะ
แบบ
จะโจรใช่ป่ะ
ใจ
เอออีใจพูนทั้งคุย มันอีใจนะมาท่าบางพระคุณขึ้นมาถึงพุ่นแล้วแหละ
มันว่ามันซอกมองเก่ง มันบอกมาแกงพี่เพื่อว่า
ก็
เบิ่งไม่ตู้ในบ้านไอ้นั่น
บ่มีครูเอ็ดกินนะ
ตู้นั้นยังปอกบ้านแล้ว
เอาคนหน้ากับพระกูแดง
แต่
ตายแบบนี้ไป ไป
น้ำพริก นี่ทุกคนเยาวชนลาว เยาวชนสั้นมต้น และ FC ก็ถามว่า ที่เห็นอันผู้สาวหรือว่าผู้หญิงในห้องตุ๊กใส่เสื้อสีฟ้านะนั่นเขาเอิ้นว่าอย่างอันนั้นก็ว่าเยาวชนสั้นมปลายเนาะ
ดี
เอ้ยสาวนุ่ม <laughs> บ่อันคันแม่ไปสั้นมปลายเรียกเยาวชนมปลายหั่นนะ
เสื้อลูก
บ่น้ำสิหมดละ
สาวนุ่มเขาเอิ้นว่าสาวนุ่มเนาะ
มีการบุยกูเบิ่งมันบ่ค่อยนั่น เยาวชน
เลิกทำหลังบางมือ แมนเขารวม <coughs> เขารวมตลอด
เป็นเยาวชนอยู่พี่มาไปข้างหน้า
คนตอนนี้ก็กินแล้วเนาะก็คือตำยังเลือดน้อยนึงก็คือมีทั้งมะม่วงมีทั้งตำกะพากันกินบ่เบิดดอกนี่
กล้วยก็มีแต่มากินบ่ได้กล้วยนี่ก็เลย
บ่ซ้ำเนาะ หลายโพด <laughs> กล้วยมันบ่สุกสิกินได้จังได้อันนี้ นี่เบิดเป็นเรียบร้อย เดี๋ยวเพิ่นจะพากันซุปแกงนอกกันต่ออีกแต่น้องตุ๊กอะบ่ทันได้กินดอก แกงนอกกับซุปผักน้องตุ๊กทันได้ไปอัน อุ้ยเอาบ่ได้บางทีต้องมาทันแน่นอนซะสิแกงนอกกับซุปผักแล้ว <laughs> เสร็จแน่เสร็จแน่ เสร็จค่าอีกละเสร็จค่าอีกงานละ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ ถ้าใครมาคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปในเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ สวัสดี